ประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดแบบทั่วไปที่กินแบบทุกวันเนี่ยเออประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปขึ้นอยู่กับวิธีกินแล้วก็ความตรงเวลาในการกินด้วย ข้อเสียก็คืออาจจะไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่นได้นะคะ ยาคุมกำเนิดนะคะก็จะมีตัวยานะคะก็คือแบ่งเป็นได้ประมาณ สาม ประเภทหลักๆเนาะขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ยาก็คือ หนึ่ง ประเภทแรกคือวิธีแบบรับประทานนะคะวิธีที่สองก็คือเป็นวิธีแบบฉีดนะคะก็วิธีที่สามก็คือเป็นวิธีแบบฝังข้อดีของฉีดกับฝังก็คือพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันสามารถอยู่ได้นานนะคะอย่างเช่นยาฉีดเนี่ยฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือมีออกฤทธิ์คุมกำเนิดเนี่ยได้ประมาณเอ่อสามเดือนนะคะขณะที่ยาฝังเนี่ยถ้าเกิดเราฝังไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้เป็นประมาณหลักปีนะคะ หนึ่งถึงสาม ปีขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อนะคะส่วนกลับมาอีกวิธีหนึ่งที่นิยมใช้ในปัจจุบันก็คือวิธีแบบกินนะคะซึ่งแบบกินเนี่ยจะมีสามแบบหลักๆด้วยกันนะคะก็คือยาคุมกำเนิดแบบกินแบบที่เป็นฮอร์โมนรวมหนึ่งแผงเนี่ยจะมีประมาณยี่สิบเอ็ดเม็ดหรือยี่สิบแปดเม็ดขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะคะยากินแบบที่สองก็คือเป็นยาเม็ดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะจะเป็นตัวโปรเจสเตอโรนในเม็ดยาอย่างเดียวนะคะซึ่งหนึ่งแผงเนี่ยจะมียี่สิบแปดเม็ดทุกเม็ดจะเป็นเม็ดฮอร์โมนเหมือนกันหมดเลยนะคะส่วนแบบกินแบบสุดท้ายก็คือยาคุมกำเนิดฉุกเฉินจะกินหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ป้องกันเท่านั้นนะคะจะหนึ่งแผงเนี่ยจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง เม็ด ขึ้นอยู่กับยี่ห้อยาคุมกำเนิดนะคะก็หลักๆเลยประโยชน์ของมันก็คือสามารถคุมกำเนิดได้นะคะประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดแบบทั่วไปที่กินแบบทุกวันเนี่ยเออประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปขึ้นอยู่กับวิธีกินแล้วก็ความตรงเวลาในการกินด้วยแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่นได้นะคะผู้ที่ต้องการจะคุมกำเนิดนะคะอาจจะศึกษาเบื้องต้นอย่างเช่นดูว่าเราต้องการคุมกำเนิดนานแค่ไหนนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการคุมกำเนิดนานเนี่ยอาจจะ เลือกวิธีกินยาหรืออาจจะเลือกวิธีอื่นอย่างเช่นฉีดหรือฝังก็ได้เพราะว่าสองวิธีหลังเนี่ยจะมีประสิทธิภาพแล้วก็คุมกำเนิดได้ค่อนข้างนานกว่านะคะส่วนวิธีแบบรับประทานเนี่ยต้องอาศัยการกินยาต่อเนื่องตรงเวลาสม่ำเสมอก็กินถูกต้องมันถึงจะทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีโรคประจำตัวที่เป็นข้อห้ามของยาคุมกำเนิดแบบรับประทานเลยก็คือเอ่อมะเร็งเต้านมนะคะถ้าเกิดกำลังเป็นมะเร็งเต้านมอยู่อันนี้ก็คือเป็นข้อห้ามหรือว่ามีภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะคะอาจจะลิ่มเลือดอุดตันที่ขาหรือที่ปอดอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นข้อห้ามที่ไม่ควรกินยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมค่ะก็อาการข้างเคียงของยาคุมกำเนิดแบบรับประทานนะคะที่เรานิยมใช้กันเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยช่วงแรกของการเริ่มใช้ยาเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดอาการพวกคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะอาจจะเป็นเลือดออกกระปิดกระปอยได้อาการข้างเคียงเรื่องกระดูกพรุนจากยาคุมกำเนิดแบบฉีดนะคะก็ โดยทั่วไปถ้าเกิดใช้เป็นหลักอย่างเช่น สี่ห้า ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มมีโอกาสเกิดว่ากระดูกบางลงอาจจะยังไม่ถึงขนาดพรุนนะคะก็อาจจะกระดูกกระดูกบางลงซึ่งเราสามารถป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกายตากแดดรับวิตามินดีหรือว่าก็เสริมแคลเซียมร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะเป็นตัวยาที่มีฮอร์โมนค่อนข้างสูงกว่าเป็นกว่ายาคุมกำเนิดกินทั่วๆไปนะคะเพราะว่าคนไข้ต้องกินตอนที่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเฉพาะตอนนั้นตอนเดียวเท่านั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็การที่มีฮอร์โมนสูงเนี่ยก็จะทำให้มีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะกว่ายาคุมกำเนิดแบบกินแบบทั่วไปสำหรับฉุกเฉินเนี่ยคือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เลยหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้วแบบไม่ได้ป้องกันเนี่ยถ้าเกิดกินได้เร็ว ยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะแต่ว่าเกิดช้าได้เนี่ยก็คือโดยทั่วไปที่มีข้อมูลนะคะก็คือให้กินภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ป้องกันแต่ว่าประสิทธิภาพก็จะลดลงตามระยะเวลาที่ยืดออกไปนะคะยาคุมฉุกเฉินเนี่ยฮอร์โมนจะค่อนข้างสูงกว่ายาคุมทั่วไปกินไปเนี่ยคือโอกาสเกิดคลื่นไส้อาเจียนจะเยอะมากนะคะโดยทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะกินไปแล้วรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนนะคะก็อาจจะมีผลต่อรอบเดือนนะคะเพราะว่ามันอาจจะไปเปลี่ยนแปลงรอบเดือนทำให้รอบเดือนที่จะมาในรอบนั้นๆเนี่ยมีความผิดปกติไปได้ค่ะอาจจะมีทำให้ช่วงหลังจากกินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยรอบเดือนมาไม่สม่ำเสมอในช่วงแรกค่ะ ก็เบื้องต้นอันดับแรกเลยก็คือถุงยางอนามัยที่สามารถคุมได้ทั้งคุมกำเนิดแล้วก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะโดยเฉพาะกรณีที่แบบเรามีคู่นอนมากกว่าหนึ่งคนหรือว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาดีไม่มั่นใจหรือไม่ใช่คู่แต่งงานคู่เดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็แนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยเป็นหลักดีกว่าก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ถ้าเกิดเราไม่ได้ป้องกันให้ดีหรือว่าไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยนะคะก็อาจจะเกิดได้ก็คือโรคซิฟิลิสนะคะโรคหนองในโรคเริมนะคะแล้วก็รวมทั้งการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่จะทำให้เกิดโรคเอดส์ตามมาได้ค่ะโรคซิฟิลิสหรือว่าโรคหนองในเนี่ยจะสังเกตง่ายหน่อยนะคะก็คือพอหลังจากมีเพศสัมพันธ์ไปสักประมาณ หนึ่งสัปดาห์ก็จะเริ่มมีอาการผิดปกติที่อวัยวะเพศอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเอ่อมีหนอง ไหลออกมาจากอวัยวะเพศนะคะก็อาจจะมีอาการคันบวมแดงด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาการเบื้องต้นค่ะ เอช พี วี สามารถเกิดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะก็เป็นโรคหนึ่งที่สามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เช่นกันค่ะ เอช พี วี เนี่ยเกิดการติดเชื้อเบื้องต้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แสดงอาการที่ชัดเจนนะคะเนาะก็อาจจะต้องมี ระยะเวลาในการฟักตัวอย่างเงี้ยค่ะนะคะซึ่ง เอช พี วี เนี่ยมันจะเป็นบ่อเกิดในการเกิดโรคพวกหูดได้นะคะหรือว่าเป็นในการเกิดพวกมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้ว เอช พี วี มันมีหลายหลายชนิดเนาะบางชนิดก็ทำให้เกิดโรคหูดได้บางชนิดก็ทำให้เกิดพวกมะเร็งปากมดลูกอะไรอย่างนี้ได้นะคะถ้าเกิดเป็นอาการเบื้องต้นก็คือความผิดปกติทางอวัยวะเพศนี่นะคะการมีตกขาวหรือมีตุ่มหนองมีความผิดปกติขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อซักประวัติละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ